ท่านผู้ชมครับการวางแผนชีวิตให้กับตัวเองนั้นสำคัญมากๆนะฮะหนึ่งท่านก็ต้องพยายามพินิจพิจารณาว่าตัวเองมีศักยภาพอะไรนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำครับอาจารย์พัชนีตุษยเดชนี่นะครับโอ้โหท่านเรียกว่ามีภูมิความรู้ซึ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ไม่รู้จะพันลึกหรือเปล่านะฮะอยากเชิญชวนมาพิสูจน์นะฮะว่า ท่านอ้างว่าท่านนี่รู้จังหวะนะฮะการที่รู้จังหวะนี่ก็จะว่าช่วยวางแผนชีวิตให้คนคนนั้นดีขึ้นนะครับ
อืม
จริงหรือเปล่าครับพี่พัชนีครับ
ค่ะ พี่ไม่ได้อ้างแต่พูดเรื่องจริง
อ่า ครับ
นะคะเด็กเนี่ยนะคะก่อนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
เออ
นะคะพี่ก็จะถามว่าเด็กอยากเรียนคณะอะไร
ครับครับ
สำหรับเด็กคนนี้ถ้ามาหา หนูจะเข้าเรียนคณะอะไร
อืม
มือซ้ายหนูสวยมาก นะคะมือซ้ายสวยมาก
โอ้
เห็นไหมคะจะเกิด victory ขึ้นเป็นช่วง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 เลยเป็นระยะเวลาเป็น10 ปี
ครับ
แต่เส้นเสามีหลายเส้นในมือซ้ายฉะนั้นคนนี้ต้องไปในงานของลักษณะของการ connection
Connection
ก็คือการซื้อมาขายไปขายของออนไลน์ส่งสินค้าไปต่างประเทศ
โอ้
ก็ต้องเรียนบริหารการตลาด marketing
อ๋อพอดูมือนี่นะฮะพี่วินีก็จะดูว่า
อืม
โชคนี้เขาจะมีเยอะไปทางไหนพอรู้ว่าโชคเขามีทางเยอะไปทางไหนก็เรียกว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ
แนะแนวทางว่าคุณควรจะเรียนไปทางไหนที่จะส่งเสริมโชคได้
แต่ถ้าคุณเรียนแล้วไปทำงานให้คนอื่นสมมุติว่าถ้าเรียนจบการตลาดไปทำงานให้ใครปุ๊บ
ครับครับครับ
ความร่ำรวยของเราจะเปลี่ยนไปอยู่ที่เจ้าของทันทีเพราะเราขายเราไปเป็นเซลล์ขายให้เขาเขารวยแต่เราได้2% 1%
อ๋อนอกจากวางแผนการเรียนที่ว่าจะช่วยแบบว่า
จะ
ส่งเสริมโชคของคุณ
อืม
ก็เรียกว่าให้ทางเลือกคุณด้วยว่าคุณจะไปเป็นลูกจ้างหรือว่าจะเอาเงินนั้นเข้ากระเป๋าตัวเอง
ใช่ ใช่แต่ใหม่ๆเราก็ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาก่อน
อ๋อ
แล้วไปเป็นลูกจ้างในลักษณะของการเป็น marketing
ใครมาดูลายมือกับพี่ปินีพี่แนะอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ต้องวางแผนให้เพราะเด็กคนนี้จะต้องไปในแนวนั้น ในแนวคือต้องความรู้รอบตัวต้องเป๊ะ นะคะแล้วต่อไปสามารถ
อ๋อ ครับ
ทำการค้าระหว่างประเทศได้
อื
ทำออนไลน์ได้ซื้อมาขายไปได้แต่ไม่ใช่เจ้าของโรงงานเป็นผู้จัดจำหน่าย
ม อ๋ออย่างมือของท่านนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มือซ้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเรียกว่าเส้นโชคนะฮะที่ว่ามันเส้นตั้งขึ้นมานี่ฮะหลายเส้นด้วยกันนะฮะ
ค่ะแล้วเกิด victory ตลอดนะคะแต่คนคนนี้เป็นคนดื้อ
อ๋อ อืม
มั่นใจตัวเองสูงนะคะมั่นใจตัวเองสูงแต่ว่า
ครับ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  อื
เขาต้องไปในแนวนั้นค่ะเด็กคนนี้ไป
ม
marketing การตลาด
อืม
เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าของกิจการในลักษณะของ connection
อืมอย่างนั้นก็ขอสรุปมือนี้นะครับถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยครับรับเลยครับ <laughs> วันนี้ผมเป็นพนักงานนะครับถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการนะครับแต่ถ้าผมบังเอิญผมเป็นพ่อเป็นแม่เขาหรือเป็นญาติโกโหติกาเขาผมก็จะบอกเขาว่าเฮ้ย
ค่ะ
เองไม่ต้องไปทำงานให้มันเองมาฉายเดียวเลย นะ
แต่ต้องมีประสบการณ์ก่อนไปเป็นลูกจ้างทางด้านการตลาดให้เขา
นะครับชัดเจนเลยครับว่า
อืม
พี่พัชนีสมกับฉายาที่ว่า โหราจารย์ฟันธงแบบมีเงื่อนไข
ในระบบเมตริกค่ะ
<laughs>